สวัสดีค่ะ เราเข้าด้วยแบบว่าความรักความอบอุ่นนะคะ
วันนี้มี
ของอาจารย์กับศิษย์
ใช่แล้ว นี่ก็แบบว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยพอเราเจอสองคนเจอกันเนี่ยโอ้โหพลังงานมหัศจรรย์มากเลย
ล้น มาก
นะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาจากยุโรปเพิ่งกลับมาอยู่ทั้งผมทั้งยูลุงเพิ่งกลับมาจากยุโรปนะครับ
มหัศจรรย์มาก
แล้วก็ลุงก็ไปภารกิจ สองอย่าง เรื่องธุรกิจด้วย และก็เรื่องเปลี่ยนโลกด้วยครับพี่
ใช่
แล้วผมก็ไป สอนเรื่องสอนให้คือพูดง่ายๆไปเปลี่ยนแปลงประเทศไทย เราจะสอนหญิงให้สอนฝรั่งสอนผู้ให้หญิงไทยคือครูฝรั่งพูดง่ายๆเขตกลับมาก็เลยพลังงานเพิ่ม เดี๋ยววันนี้มี 4 ข้อที่ทำเงินให้ลุงเยอะมากเลย หลายนี่วันนี้พูดไปบอก 892 ล้านจริง ๆ เยอะกว่านั้นด้วยซ้ำจริง ๆ ผมกับลุงสองคนด้วยคอนเซปต์4อันเนี้ยคอนเซปต์4อันนี้แพงมากนะคุณ
ครูกับอาจารย์บัณฑิตจะเพิ่มดีกรีความร้อนแรงในการปล่อยของวันนี้ที่เป็นที่มาของความลับในการสร้าง
ใช่
892 ล้าน
อืม
ดูดิว่าตัวเลขมันเฉพาะเจาะจงขนาดไหนอะ
<laughs>
892 ล้าน ทุกคนจ๋าแชร์ค่ะ จ่ายค่าหน่วยกิตค่ะ
อืม <laughs> โอเค แปลว่า800กว่า800 ล้านกว่าคนเนี่ย จะต้องมี 800 แชร์ ใช่ไหมแต่จะต้องมีใช่แล้ว
ขั้นต่ำขั้นต่ำ
เพราะทุกคนแชร์กันคนละอัน ถ้าแค่ทุกคนเนี่ยได้ตื่นรู้ขึ้นมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากการที่คุณแชร์เนี่ยโอ้โห ประเทศเราเป็นมหาอำนาจนะ ผมมั่นใจเลยว่า ประเทศเนี่ยเปลี่ยนถ้าคุณกับผมมาช่วยกันเปลี่ยนโลก อันนี้เรามาอันนี้กันพูดกันตรงๆนะไม่ใช่สอนเรื่องรวยอย่างเดียวนะผมกับลุงไม่ได้สอนเรื่องรวยอย่างเดียว คุณกับผมช่วยกันเปลี่ยนประเทศ แล้วก็จริง ๆคำนี้เป็นคำที่ผม ที่ว่าลุงมา เรียนกับพี่เลย
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกพอลุงก็ตอนแรกก็แบบมีจริง ๆ ตอนเลือกลูกเลือกอาจารย์ก็มีหลายอาจารย์หลายคนอยู่ในตลาดใช่ป่ะ แล้วลุงพี่ก็บอก
เหมือนตลาดสดเลย
<laughs> ใช่ไหมแล้วลุงพี่ก็บอกว่าลุง มาช่วยพี่เปลี่ยนประเทศ
<laughs> มีครูหลายคนอยู่ในตลาดหมายถึงตลาดระดับโลกนะคะ
ใช่ อืม
นึกออกไหมคะมีแบบทีฮาร์ฟเอเคอร์โทนี่โรบิน Bundit Ungrangsee
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราจะเลือก คนไหนดีนึกออกไหมคะ
อืม
แต่เอ๊ะ Bundit Ungrangsee ต่างกับทีฮาร์ฟเอเคอร์ต่างกับโทนี่โรบินส์ต่างกันตรงที่
อืม
Bundit Ungrangsee ชวนเรามาเปลี่ยนประเทศไทย
ใช่แล้ว
อันนี้น่าสนใจค่ะ
อืม
จึงเลือกที่จะเรียนกับ Bundit Ungrangsee เพราะเกิดมาเป็นคนไทยค่ะ
จริง ใช่
อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะคะ
คุณรู้ไหมสิ่งที่ผมสอนพวกคุณเนี่ย นะครับ ทุกคนฟังดีๆ ผมมีจุดมุ่งหมายแค่สองอย่าง ฟังดีๆสองอย่างคือคุณรวยขึ้น ยังไงคุณก็ต้องรวยขึ้น เรื่องความดีงามผมมั่นใจอ่ะคุณมาฟังผม คุณเป็นคนมีดีงามอยู่แล้ว แต่คุณยังไงก็ต้องรวยขึ้น แล้วข้อสอง ในขณะที่รวยขึ้น คุณกับผมช่วยยกระดับประเทศนี้ ช่วยกันยกระดับประเทศนี้ ช่วยกันทำยังไงก็ได้ ให้คนประเทศแม่งเคารพประเทศไทย
จริง
วีซ่าของไทยไปที่ไหนเบ่งได้ อวดได้ เหมือนไอ้วีซ่าสิงคโปร์เนี่ย powerful ที่สุดในโลกไปที่ไหนไม่เคยขอวีซ่าเลย
อ
เข้าใจว่า power วีซ่าสิงคโปร์นี่
ื ม
powerful กว่าวีซ่าอเมริกันอีก อเมริกันยังมีบางประเทศต้องขอวีซ่า อย่างแม้อเมริกันไปเวียดนามก็ต้องแมรี่ผมพาไปเวียดนามก็ต้องขอวีซ่า ลาวก็ต้องขอวีซ่า แต่สิงคโปร์ the most powerful passport in the world ประเทศไทยก็เป็นได้ ครับประเทศไทยก็เป็นคุณกับผมมาช่วยกันเปลี่ยนประเทศต่อไปนี้แม่งไม่ขอวีซ่าเรื่องนี้อันดับอันหนึ่งของในชีวิตผมเลย list <laughs> คือ คุณกับผมทำไมอ่ะถ้า
อาจารย์กำลังต้องการพาคนไทยให้ไปถึงจุดนั้นน่ะ
ใช่
จุดที่เป็นเหมือนแบบ powerful แบบสิงคโปร์อ่ะ
ใช่ แล้วคนต่างประเทศรักเราเคารพคนไทย
ใช่ใช่
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเคารพเท่าไหร่ พอพูดถึงคนไทยนี่ภาพลักษณ์ออกมา แบบเพี้ยนเพียนภาพลักษณ์แบบที่พวกสื่อฝรั่งบ้าๆบอๆมันชอบบอกว่าเหมือนเป็น bar girl อะไรเห็นคนไทยเห็นสาวไทยก็bar girl เห็นผู้ชายไทยก็เป็น ladyboy หรือเปล่า สรุปแม่งไม่มีอะไรดีเลยได้เอาโอเค อาหารใช่อาหารกับสถานท่องที่ท่องเที่ยว โอเค นวดก็กลางๆ แต่ว่า ภาพส่วนใหญ่อันดับหนึ่งเลยนะ เวลาเขาพูดถึงเมืองไทยแล้วอยากจะล้อเลียนก็ Lady Boy กับ Bar Girl มันไม่ได้แล้ว มันต้อง stop มันต้อง stop แล้วเราช่วยกันเปลี่ยนประเทศได้ แล้วในขณะเดียวกันคุณรวยด้วย อันนี้มีเป็น mission เป็นภารกิจชีวิตผมยังไงผมก็ต้องสอนให้คุณรวย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยสี่ข้อลับนี้เนี่ยสี่ประโยคลับเนี่ยผมสอนให้ลุงคนเดียวตอนนั้น
ใช่ค่ะ
สอนให้ลุงคนเดียวแล้วลุงก็ไปเก็บ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บไปคิดขนาดนั้นนะเก็บไปคิดไปประมวลผลแล้วก็ไปทำเลย
<laughs> จริง
แล้วก็ไปทำจนตอนนี้สร้างธุรกิจขึ้นมาโอ้โห มหัศจรรย์มากเลยนะแล้วก็
มหัศจรรย์มากแล้วก็มาบอกข่าวอาจารย์ว่าอาจารย์คะปีที่แล้วนะคะลุงเสียภาษีนะคะไป10กว่าล้านนะคะ
ว้าว
ทำนุบำรุงประเทศชาติอาจารย์ภาคภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้มาก
ใช่
อันนี้คือเป็นการเจตจำนงอย่างแรกลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตอาจารย์บัณฑิตสอนตั้งแต่
อืม
ต้องเปิดบริษัทต้องทำภาษีต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะคะ
อืม ใช่
อันนี้คือเป็นความภาคภูมิใจแล้วเราก็บอกอาจารย์คุณลุงเก็บทุกเม็ดนะคะอาจารย์บัณฑิตไม่ได้เป็นอาจารย์ที่สอนเฉพาะทฤษฎีแต่อาจารย์ทำให้เห็นเป็นให้ดูจดค่ะ
อืม อืม เออ
เป็นอาจารย์ที่ทำให้เห็น
ใช่
เป็นให้ดูค่ะ
อืม
มันมากกว่าคำพูดค่ะ
ใช่แล้ว
ทำให้เห็นเป็นให้ดูค่ะ
อืม
สิ่งแรกที่คุณลุงได้ mindset เรื่องการทำธุรกิจของจากอาจารย์บัณฑิตเลยนะคะคือเรื่องหลังบ้านเนี่ยอาจารย์บอกไม่ต้องสนใจอะไรเลยทุกอย่างคือจดบริษัททำภาษีให้เรียบร้อย
อืม
คือถ้าเราทำสิ่งนี้เนี่ยเราจะแบบสง่างาม
อืม
นึกออกไหมคะอ๋อนี่คือสบายใจแล้วก็สง่างามนี่คือสิ่งแรกที่ครูรุ้งเรียนรู้จากอาจารย์บัณฑิตในการทำธุรกิจ
สบายใจ อืม อืม
แล้วปีที่แล้วครูรุ้งก็เสียภาษี10กว่าล้านนะคะ
อืม
แบรลิเชสนะคะเสียภาษี10กว่าล้านก็คือภาคภูมิใจสิ่งนี้ถามว่าได้มาจากไหนได้มาจากอาจารย์บัณฑิตเลยค่ะ
อืม อืม
เมื่อเราทำธุรกิจแล้วธุรกิจเราเนี่ยจะมั่นคงคือเรื่องหลังบ้านทำให้มันเสร็จก่อนเราจะไม่ห่วงข้างหน้าบ้านเลย
อืม ใช่ ใช่ อืม
โอ้โหนี่แพงนะ
จริง
เปิดมาอันแรกนี่คือแพงมาก
อืม
เนี่ยโอพยักหน้าเลยแพงจริงข้อนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า
มันเนี่ยแล้วผมบอกได้เลยเวลาคุณคือไงเรียกว่าจ่ายภาษี ทำให้ทำนุบำรุงประเทศชาติเงี้ย แล้วก็ทำการกุศล มีคุณแบบว่าอะไรอะ สบายใจอะจริงๆนะแล้วเวลาที่คนส่วนใหญ่แบบโอ้โหจะไปโกงภาษีโน่นนี่โน่นนี่โน่นนี่นะคือ ไม่เงินมันหาง่ายจะตายเอาสมองเอา
โอ้โหอันนี้เลย
จริง
ใช่
เงินมันหาง่ายจะเอาสมองไปคิดเอาไปสมองไปคิดเรื่องหาเงินมันโอ้โหแค่คิดนิดเดียวปั๊บก็ได้เป็นมาเป็น10 ล้าน
ใช
หรือห่ลักล้านถึง10 ล้านนี่ไม่ใช่หาง่ายวันเดียวก็ได้แล้วแต่เมื่อเอาไป่นั่งโกงภาษีมันได้ประหยัดได้เท่าไหร่เองเข้าใจไหม
ใช อันนี้คือเจ้าของกิจการอันนี้ต้องรู้ไว้เลยนะคะคือเราเอาพลังสมองเนี่ยไปโฟกัสกับการสร้างวิธีการให้เงินไหลเข้า
อืม อืม
ไม่ต้องไปสนใจเรื่องแบบว่า ฉันจะแบบเลี่ยงภาษีไง ล้าสมัยมากยุคนี้เศรษฐกิจมันแบบว่าเงินมันหาง่ายเพราะฉะนั้นเอาเวลาไปคิดเรื่องการทำเงินอย่างแบริเชสหนูทุกคน
ใช่ จริง อืม
dealer ติดบริษัทคือเปิด
อืม
บริษัทของตัวเองหมดเลยทุกคนต้องเป็นเจ้าของบริษัท
อืม อืม
เนี่ยเพราะอาจารย์สอนข้อนี้แพงมากเรื่อง entrepreneur
อืม
โอ้โหอยากจะแชร์แล้วเนี่ยอยากรู้ไหมคะ4ประโยคที่เป็นความลับที่อาจารย์บัณฑิตสอนครูรุ้ง
อืม อืม
และสร้างมูลค่าธุรกิจแบบหลายร้อยล้านแล้ววันนี้นะคือหัวข้อบอกว่า4ประโยคลับสร้าง892ล้าน
อืม อืม
อาจารย์บัณฑิตกับครูรุ้งนะคะ892ล้านเอาจริงหนูว่าเกินแต่อาจารย์
อืม จริงต้องเกินพันอยู่แล้ว
ใช่เมื่อกี้บอกอาจารย์ขาถ้าเอาพันล้านคนจะดูรู้สึกว่าแบบว่าธรรมดาไป
ใช่หรือว่าเขาถึงยาก
ใช
ไงบอ่กโอ้เวอร์เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมัน
อาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นเอา892ล้านละกัน
เออ <laughs> ล่อตาพวกคุณเข้ามาก็เข้าใจป่ะ
งั้นเราจะเริ่มเลยไหม4 ประโยคลับสร้าง892ล้านเอาแบบนี้ค่ะคือครูรุ้งเนี่ยไป
อืม อืม
World Tour กับอาจารย์บัณฑิตมาที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะประเทศเยอรมนี
อืม
ไปทำสัมมนา Hero on You Hero in You นะคะ
อืม
ที่อาจารย์ไปทำมาแล้วมันเกิดกระแสการเปลี่ยนแปลงของผู้หญิงไทยในต่างแดนชนิดที่ว่าแบบมันไม่เคยมีภาพลักษณ์เหล่านี้เผยแพร่ในโลกออนไลน์ในโซเชียลมีเดียในเว็บไซต์ใน
อืม
Instagram ใน Facebook แบบสื่อต่างชาติไม่เคยเห็นภาพผู้หญิงไทยยืนอยู่เหนือฝรั่งหัวทองค่ะ
ใช่ใช่
ภาพผู้หญิงไทยยืนสอนฝรั่งหัวทองอาจารย์บัณฑิตไปเสกไปเนรมิตภาพนี้มาในสัมมนา
ใช่
Hero in You ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะประเทศเยอรมนีแล้วครูรุ้งรู้เลยว่าสิ่งที่อาจารย์บัณฑิตไปถ่ายทอดไปสอนไปบอกมันคือการ
อืม อืม
move ประเทศมันคือการเปลี่ยนประเทศครั้งยิ่งใหญ่อาจารย์บัณฑิตถ้าเราได้ติดตามนะคะที่อาจารย์บัณฑิตเขียนโพสต์ไว้ที่หน้าเพจ
อืม
Facebook ของอาจารย์
อืม
อาจารย์มี intention คือกูจงใจสร้างอย่างแรงมากคือ
อืม อืม
rebrand นะคะ
ใช่
rebrand ประเทศไทยค่ะ
ใช่
โดยเฉพาะแบรนด์ของผู้หญิงไทยค่ะ
ใช่
แล้วครูภาคภูมิใจมากครูไปทำสัมมนากับอาจารย์มาที่เยอรมันค่ะ
อืม
คือขอเมาส์ก่อนนะค่อยเข้าเนี่ยเดี๋ยวจะสอน4ประโยคลับทุกคนต้องมาฟังให้ดีนะแต่ก่อนเข้าถึง4ประโยคลับสร้าง892ล้านขอแบบว่าคุยกันอยากถ่ายทอดให้เราฟังนะอาจารย์สอน
อืม
อีกวันหนึ่งเนี่ยครูลุงไม่ได้ไปแต่วันแรกอะครูลุงไป
อืม
อาจารย์เนี่ยเหมือนเสกไล่มนต์วิเศษนะคะเข้า mindset ของลูกศิษย์คนไทยที่อยู่ต่างประเทศหมดเลยนะคะ
อืม
คือมันเหมือนกับว่าคนไทยเว้ยพอเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหมือนฝรั่งอะเราคิดว่าเรากระจอกเราตัวเล็กตัวน้อยเราต้องเป็นทาสฝรั่ง
อืม อืม
แต่อาจารย์บัณฑิตสอนครูลุงว่าไม่ใช่ไว้ลง
อืม
หนูน้องจำไว้นะถ้าน้องจะไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศน้องต้องเป็นบอสฝรั่ง
ใช่
น้องต้องเป็นนายของฝรั่งเท่านั้น
ใช่ใช่
เกิดมากูไม่เคยได้ยินว่ามีใครสอนให้เราเป็นเจ้านายฝรั่งค่ะ
จริง ใช่
พ่อแม่ไม่เคยสอนค่ะโรงเรียนไม่เคยสอนบอกให้เราไปเป็นบอสฝรั่งค่ะ
อืม
เพราะอะไรคะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ากูพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งกูพูดภาษาอังกฤษไม่เหมือนเจ้าของภาษา เลยรู้สึกตัวเล็กตัวน้อยแต่อาจารย์บัณฑิตนะคะปลดล็อกอันนี้ครูลุงเลย
อืม อืม
นี่เป็นความลับเลยนะแล้วคุณรู้เปล่าอาจารย์บัณฑิตบอกคุณลุงว่าพี่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาครึ่งชีวิตของพี่
อืม
เหมือนที่ครูเขียนใน Facebook ครูอะขอบคุณที่โลกนี้มีอาจารย์บัณฑิตขอบคุณที่ไปท่องโลกกว้างทั้งใบแล้วกลับมาบอกคนไทยว่าคนไทยพวกเรานี่แม่งโคตรเก่งเลย
อืม อืม ใช่
โดยเฉพาะผู้หญิงไทยเว้ย
อืม
อย่าเป็นตัวเล็กตัวน้อยและอาจารย์บัณฑิตบอกว่าไม่ใช่ฝรั่งทุกชาตินะเว้ยลุงที่เขาจะพูดภาษาอังกฤษ
อืม
คนสวิสก็พูดสวิสพูดเยอรมนีพูดเยอรมันถูกไหมฮะพูดสวิส
เขาพูดหลายภาษาก็มีฝรั่งเศสด้วยบางส่วนของสวิสก็พูดฝรั่งเศสนะ
เขาก็ไม่ได้เก่งภาษาเขาก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษกันทุกคน
แล้วก็มีเยอรมัน พูด ใช่
และอาจารย์บอกว่าคนไทยคิดว่าตัวเองตัวเล็กกระจอกโง่
อืม
เฮ้ยเราเนี่ยเก่งและฉลาดกว่าฝรั่งบางคนอีกนะเว้ย นึกออกไหมคะ
นี่เรื่องนี้นี่ผมก็คือก็งงนะว่าคนไทยไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
เพราะว่าผมอยู่เมืองนอกมานานผมก็ชินกับก็ฝรั่งก็เหมือน
คือแค่ฝรั่งพูดภาษาอังกฤษได้ เราก็นึกว่าเรากระจอกแล้วค่ะ
อ๋อไว้เขาคิดกันอย่างนี้โอเค
เอาคิดอย่างนี้ป่ะ
อืม อืม
อันนี้อยากรู้เหมือนกันเราคิดกันแบบนี้ป่ะ
ใช่
ซ่าคิดป่ะ
พลังอ่อนเลยไม่ผมเห็นกับตาเลยนะตอนนั้นแบบว่าผมก็คือปกติเนี่ยผมกับฝรั่งก็คือผมมีลูกน้องเป็นฝรั่งทั้งนั้นอ่ะคือเวลาตั้งแต่ไหนแต่ไรลูกน้องผมรวมกันเป็นพันคนอ่ะเป็นฝรั่งหมดเลยต้องมีหลายวงมีอะไรเป็นฝรั่งตั้งแต่มา20กว่าปีอ่ะเป็นฝรั่ง30ด้วย30กว่าปี
Yes
เป็นฝรั่งหมดเลย ผู้ใหญ่ด้วยฝรั่งแบบผู้ใหญ่ ตอนนี้ผมกลับมาเมืองไทยเว้ย เจอผู้ชายผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่แบบหลักหมื่นล้านของเมืองไทยนะ
อืม
ที่แบบว่าโอ้โหหมื่นล้านแสนล้านของเมืองไทยนี่คือ มันก็ยิ่งใหญ่นะหาเงินได้เยอะขนาดนั้นนะ
ยิ่งใหญ่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
แต่เวลาเขากับผมไปเจอฝรั่งเว้ย เขาแบบพลังหดดูเหมือนตัวเล็ก
เฮ้ยเนี่ย
ผมบอกเฮ้ยคุณมีเงินเป็นหมื่นแสนล้านเจอหน้าฝรั่งทำไมคุณต้องแบบ พลังหดตัวเล็กพวกนี้มันลูกน้องผมทั้งนั้นผมแบบงง เพราะว่างงไปหมดเลยตอนนั้นผมก็ยังเงินไม่ถึง100 ล้านด้วยมั้งแล้วผมก็ยังเฮ้ยทำไมกูไม่ต้องเป็นเงินเยอะแต่กูเป็นอยู่กับฝรั่งกูสบายใจมากแบบสั่งการได้
เนี่ยค่ะแล้วทุกคนนะคะบอกเหมือนกันเลยว่าจริงค่ะจริงค่ะจริงค่ะคือจริงหมายความว่าพอเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเหมือนแบบว่าเจ้าของภาษาเราคิดว่าเราด้อยกว่า
ว้าว อืม อืม อืม
บางทีเราคิดว่าเราโง่กว่าด้วยฉลาดน้อยกว่าเขาอีกเห็นไหมเราเป็นแบบนี้ทุกคนค่ะ
อืม นี่ ผมต้องเล่าเรื่องมันให้ฟังนะคุณเดี๋ยว้
โอ
คุณจะเรื่องนี้ไม่เคยมีใครพูดโอเคจบเดี๋ยวข้อหนึ่งเลยนะข้อหนึ่งคือคุณฟังดีๆ คุณรู้ไหมเศรษฐกิจไทยนี่ติดท็อป20ของโลก เรื่องนี้คุณล้างสมองไอ้เรื่องเก่าๆออกไปให้หมดนะ
yes
คุณไม่รู้ไม่รวยตอนนี้ไม่รู้จะรวยตอนไหนนะคือประเทศไทยนี่แม่งขาขึ้นแบบสุดๆเลยอ่ะขาขึ้นคนถ้าคุณไปยุโรปเมื่อกี้เนี่ยผมไป2 อาทิตย์ที่ผ่านมาไปยุโรปมาใช่ไหม บางประเทศอย่างเช่นไป ตอนไปอิตาลีอะตอนไปอิตาลีนี่เหมือนกับมาประเทศยากจน เข้าใจป่ะเฮ้ยคุณมาประเทศยากทำไมมันอัตคัดอย่างนี้วะ
โอ้โห
ไปฝรั่งเศสก็เหมือนกันก็รู้สึกว่ามันอัตคัดทำไมมันเหมือนประเทศยากจนเลยวะแม่งแบบไปปารีสอย่างเงี้ยทุกคนประหยัดหมดนะ
อัน
ทุกคนประหยัดหมดไปเยอรมัน คนลูก พวกลูกศิษย์ผมแต่ละคนนะที่แต่งงานคนเยอรมันเขาก็บอกว่าคนเยอรมันนี่คือ ไม่ใช้เงินไม่จ่ายเพราะว่าเงินเขาได้น้อยคือโดนภาษีไปเยอะได้เงินได้ มีงานประจำ แล้วก็ไม่ได้แบบที่นั่นเขาไม่ได้ส่งเสริมให้คนทำธุรกิจเหมือนประเทศไทยไงเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยนะคุณไม่รู้จะไม่
อืมอืม
ผมมันเริ่มรวยอะที่รวยจริงๆอะคือมาตอนมาอยู่เมืองไทยคุณเข้าใจป่ะกูเข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าไปอยู่ยุโรปแล้วกูจะได้รวยเงินหาง่าย พอมาอยู่เมืองไทยถึงได้รวยขนาดนี้เพราะอะไรเพราะประเทศไทยแม่งเศรษฐกิจขาขึ้นคนไทยชอบใช้เงินคนไทยชอบใช้จ่ายคนไทยชอบซื้อของ
และคนไทยเป็นลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตค่ะและถูกอาจารย์บัณฑิตปลูกฝังมาตลอดว่าเราสร้างเศรษฐกิจเองได้เราสร้างเศรษฐกิจเองได้ปีนี้ลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตในเพจมีประมาณเกือบล้านคนที่เพจครูลุงนะคะอีก400,000
ถูกใช่ อืม
คน
อืม
แปลว่าตรงนี้ล้านกว่าคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตและเป็นลูกศิษย์ครูลุงค่ะคุณทำธุรกิจออนไลน์คุณเป็นโค้ชเป็นครูคุณเป็นแม่ค้าเป็นนักธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างน้อยที่สุดตรงนี้ทั้งหมดคุณสร้างเศรษฐกิจเองได้ตามคำสอนของอาจารย์บัณฑิตเมื่อ4 ปีที่แล้วครูรุ้งไม่เคยได้ยินนะคะใครเลย
อืม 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 ใช่ อืม
ตั้งแต่เด็กจนโต
อืม อืม
คุณได้ยินประโยคนี้เหรอคุณลุงถามแค่นี้เอาเป็นว่าคุณลุงอ่ะพ่อแม่ไม่เคยสอนโรงเรียนไม่เคยบอกคุณลุงเลยว่าคำพูดนี้ว่าเราสามารถสร้างเศรษฐกิจเองได้
อืม ใช่แล้ว
ในชีวิตคุณลุงค่ะ4 ปีที่แล้วมาเจออาจารย์บัณฑิตเพิ่งหูเพิ่งได้ยินประโยคนี้
อืม
และเป็นประโยคที่กูอยากได้ยินมานานแล้วด้วยประเด็น
ใช่ใช่
ที่ผ่านมาเราบอกว่าเงินของเรารายได้ของเราขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจและเรามักจะได้ยินมาตลอดเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจไม่ดี
อืม ใช่ อืม
คุณลุงนั่งคิดในใจเลย
อืม
กูตอนกูเรียนก็บอกว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาตอนกูเรียนมหาลัยก็บอกเป็นประเทศกำลังพัฒนาเมื่อไหร่มันจะพัฒนาเสร็จสักทีวะ
อืม อืม
คือเราถูกได้ยินแบบนี้
ใช่
จนคนไทยก็เชื่อ
เออ
และใช้ชีวิตแบบว่าเราเป็นประเทศกำลังพัฒนา
ผมบอกได้เลย bullshit มันเป็น <laughs> มันเป็นคำที่โง่มาก
คุณภูชิต คุณภูชิตคุณภูชิต
<laughs>
คุณภูชิตมากโอเคไหม ค่ะต่อค่ะ
เข้าใจคำนี้เปล่าเข้าใจเป็นเรื่องที่ไร้สาระสุดๆเป็นเรื่องที่เป็นขยะเป็นคำที่พวกนักข่าวเขียนแล้วก็แบบว่าไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องแล้วก็ให้ข้อมูลคุณบิดเบือนเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยข้อแรกที่จะสรุปให้ฟังคือ คุณสร้างเศรษฐกิจเองได้นี่คือประโยคลับโอเค
จริงไม่จริงจริงไม่จริงไม่เคยมีใครได้ยินแบบนี้พ่อแม่ไม่เคยสอนโรงเรียนไม่เคยสอนใช่ไหม
อืม อืม อืม
ได้ยินจาก Bundit Ungrangsee ใช่ไหม
อืม
ใช่ของคุณลุงคำตอบคือใช่
อืม
และประโยคนี้ใช่ไหมจากอาจารย์บัณฑิตใช่ไหมเราสร้างเศรษฐกิจเองได้เป็นสิ่งที่เราบอกตัวเองว่าฉันอยากได้ยินประโยคนี้มาตลอดฉันจะได้ลืมตาอ้าปากทำอะไรด้วยตัวเองได้สักเท
ใช่ ถูกต้อง
จริงไม่จริงคะ
เวลาคุณน่ะ ได้ยินคำนี้บอกว่าแม่งเศรษฐกิจไม่ดี มันเหมือนกับว่า กูไม่มี control อีกแล้ว
ใช่
กูไม่มีความควบคุมกูควบคุมไม่ได้อีกแล้วสถานการณ์เกินความควบคุมอีกแล้วปีหน้าก็เศรษฐกิจไม่ดีอีกเอาอีกแล้ว
แล้วก็กำลังพัฒนาประเทศกำลังพัฒนาเราเลยใช้ชีวิตแบบกำลังพัฒนา
เออ คุณไปผมข้อนี้ข้อมูลผิดมากเลยนะจริงๆจริงๆอืม
คุณรู้ความจริงวันนี้เลยนะคะอาจารย์บัณฑิตเขียนที่เพจอาจารย์บัณฑิตวันนี้คุณลุงแบบดีดนิ้วเลย
อืม
อาจารย์เขียนว่าคุณต้องติดตามข่าวสารที่เพจนี้ไม่ใช่ไปฟังข่าวเศรษฐกิจโอเคไหมคะ
ใช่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 
อาจารย์บัณฑิตบอกคุณรู้ไหมคะเราเมืองไทยเป็น top 20
อืม
เศรษฐกิจขาขึ้นนะคะในปี
อืม
2019 ปรบมือได้ค่ะ
<laughs>
และ
จริง
ถูกสร้างโดยพวกคุณโดยพวกเราจริงไหมคะเพราะเราเรียนเรื่อง personal branding ขอโทษด้วยเราเรียนเรื่อง
อืม
content marketing
เออ
เพราะฉะนั้นเราเลยกลายเป็น top 20 ของโลกที่
ปีหน้าก็ top 10
อ๋อโอ้โห
ปีหน้าปีหน้าตั้งเป้าหมายเลยดีกว่า top 10 โอเคคุณกับผมอ่ะ
เอาใครเอา
โอเค อืม โอเคทุกคน 1,400 กว่าคนที่ดูอยู่ใน Facebook แล้วก็อีก 125 คนที่ดูใน YouTube นะครับคุณก็รวมกันก็เท่าไหร่พันแล้วก็ยังมีดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะมาตั้งเป้ากันเลยดีกว่าคุณนะทุกคนรวยกันขึ้นคนละ10 เท่าโอเคไหมรวยขึ้นหลัก10 ล้านรวยขึ้นหลัก100 ล้านโอเคไหมเสร็จแล้ว พันล้านก็ได้โอเคแต่ว่า แล้ว ถ้าคุณรวยขึ้นเป็นไงเศรษฐกิจยกขึ้นด้วยคุณไม่ได้เอาไปจากอย่าไปคิดนะว่าคุณอีกข้อหนึ่งก็คือว่าคนมันชอบสอนคุณผิดๆนะ คือเวลาคุณรวยขึ้นคุณไปเอามาจากใครบางคน คนบางคนจะต้องจนลง คนมันชอบคิดกับคนรวยแบบเนี้ยว่าอ๋อแม่งรวยเพราะว่ามันไปเอาจากใครมาบางคนคนบางคนมันไปเอาเปรียบเขามามันไปทำให้คนอื่นจนลงมาข้อนี้คุณห้ามคิดเลยเพราะไอ้ความคิดแบบนี้แหละที่มันทำให้คนจน ความคิดไอ้เพราะไอ้คนจนมันจะคนเวลาคนจนเนี่ยตลอดเนี่ยเขาก็จะคิดต่อต้านคนรวยไงเวลาใครต่อต้านคนรวยเนี่ยมันจะไม่มีทางรวยเข้าใจป่ะ
คือแปลว่าเขาอยู่คนละฟากกับ vibration หรือกับคลื่นของความมั่งคั่งไง
อืม ใช่ใช่
นึกออกไหมคะแต่เราต้องรู้กฎอันนี้ซึ่งอาจารย์สอนไว้แบบว่าในคลาสกฎแรงดูดกับการเงินนะคะในคลาสเกี่ยวกับเยอะมากเลยที่อาจารย์สอนเนี่ย
อืม อืม อืม
คุณลุงนะทลายแล้วก็ปลดล็อกด้านการเงินโดยเฉพาะด้านการเงินที่เกี่ยวกับธุรกิจนะคะจากคอร์สโหนานมากแล้วว่ะคอร์สนั้นชื่อกฎแรงดูดกับการเงินป่ะคอร์สแรกเลยอะที่อาจารย์
อืม อืม ข้อแรกของพี่ใช่กฎแรงดูดการเงินใช่
ใช่อะ ใช่คอร์สนั้นที่แบบว่าไม่ตรงปกเลยอะ คอร์สนั้นที่แบบม่านสีเขียวๆหน้าอ้วนๆตอนนี้แบบโบเก้สีทองหน้าหล่อผมตั้งถ้าคุณไปซื้อคอร์สแล้วเรียนคอร์สเรียนเก่าๆของอาจารย์บัณฑิตอย่าตกใจนะคะ
<laughs>
คนเราหล่อขึ้นได้โอเคเปล่า
ก็ไม่เป็นไรปิด ภาพก็เปิดไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นไปแล้วก็ฟังเสียงอย่างเดียวนะจ๊ะมีคนหลายคนบอกผมอย่างนี้เขาทำอย่างนี้นะคือเขาก็ล้างห้องน้ำอะไรของเขาไป <laughs> แล้วคนยุโรปสาวๆในยุโรปเขาล้างห้องน้ำเองไม่มีคนใช้เขาล้างห้องน้ำอะไรของเขาไปแต่เขาไม่ยอมดูจอเขาแต่ว่าคอนเทนต์ดีนะจ๊ะ
คอนเทนต์ดีแต่เพียงแต่ว่าก็ข้ามเรื่องหน้าตาอะไรไปตอนนั้นเข้าใจเปล่าโอเค
คนมา เออ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ต้องหล่อเพื่อชาติอะตอนหล่อ่เพื่อโลกแล้วตอนนี้
ใช ใช่อ่ะพิมรดาสวัสดีค่ะโอเคนะคุณ get แล้วนะเรื่องนี้เรื่องเศรษฐกิจคุณสร้างเองได้นี่เป็นประโยคนึงที่คุณลุงในชีวิตไม่เคยได้ยินจากใครได้ยินจากที่นี่อาจารย์ Bundit Ungrangsee ค่ะ
ใช่ อืม อืมอืม
แล้วไปข้อที่2อย่าง
อืม
โอ้อยากจะไปบอกความลับข้อที่2แล้วว่าอาจารย์
เออ
1,400 ล้านคนเป็นไงความลับข้อแรกสั่นสะเทือนไหมพร้อมไปเคล็ดลับข้อที่2อย่างวันนี้ที่จะเอามาให้
อืม
ความลับที่ครูแน่ใจค่ะครูก็ไม่เคยสอนใครที่หน้าเพจครูเหมือนกัน
อืม
และครูก็ไม่เคยสอนลูกศิษย์เลยค่ะ
อืม
ตรงนี้ครูซ่านะคะที่เป็น dealer แบริเชตนั่งอยู่ตรงนี้ครูก็ไม่เคยสอนเรื่องนี้กับครูซ่านะ
อืม
ไม่เคยสอนเรื่องนี้กับใครนะคะอาจารย์บัณฑิตสอนครูลุงมา อยากฟังไหมคะความลับข้อนี้
ไปสอนในคอร์สดีกว่ามั้งรู้ ไปสอนเปิดคอร์สสักอันหนึ่งที่มันโอ้โหประโยชน์พวกนี้มันเป็นแพงมากนะคนที่แบบว่าแบบบางคนไม่ตั้งใจเรียนแล้วเขาไปใช้ไม่เป็นแล้วมันเสียของเปิดเป็นคอร์สดีกว่ารับคน นะเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาให้ไปฟรีไปก่อนอย่าใครอยากได้ฟรีอ่ะต้องไปใครอยากได้ฟรีมาแชร์มา
โอ้ครูมีความลับนะคะที่อาจารย์บัณฑิตสอนครูแล้วครูไม่เคยสอนต่อเนี่ยอีกเยอะมากครูได้ไปเปิดเผยบางเคล็ดลับที่ประเทศเยอรมันมา
อืม อืม
ในสัมมนา Hero in You ค่ะ
อืม
แบบว่าลูกศิษย์ ในคอร์สเนะทึ่งมากเลยว่าเฮ้ยอาจารย์บัณฑิตสอนนี้ครูลุงด้วยเหรอวะไม่เคยได้ยินใน
อืม อืม
audio book ชุดไหนด้วย
เอาจริงเหรอเอออะไรวะที่สอนมันนะ
โอ้เยอะมาก
ให้เขาไปเรียน
อัดไว้ใช่ไหม
อัดไว้
ในนั้นแพงมากขนาดอาจารย์ยังอึ้งเลยว่าเฮ้ยลุงแม่งจำที่พี่บอกได้ทุกเม็ดเลยเหรอวะ
เออจริง
อาจารย์แบบนั่งแบบ
ลุงความจำดีมากถ้าเกิดคุณดูเห็นภาพที่ว่าลุงโพสต์ในเพจของเขาที่เขายืนสอนคุณจะเห็นผมนั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็
แล้วนั่งจิบชา
<laughs> วันนั้นนะผมโคตรโชคดีมีลุงไปด้วยผมก็กูไม่ค่อยเหนื่อยแล้วกูนั่งจิบชา เป็นอาจารย์ผมบอกได้เลยนะวิธีเป็นอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์นะคืออย่างนี้ อาจารย์ที่เก่งคือสอนอย่างเดียวสอน อาจารย์ที่เก่งกว่าคือจิบชา ลูกศิษย์สอนชา
เป็นครูที่เก่งสอนอย่างเดียว จะเป็นอาจารย์ที่เก่งกว่าคือดูครูสอนไป <laughs> จิบชา เอาครูสร้างมาเสร็จแล้วเอาสอนไป เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า good combination มาก โอเค
ผมชอบทำงานอย่างนี้แหละครับ
นะกนิกาบอกว่าหนูโชคดีที่สุดเลยวันนี้นะคะพร้อมยังพร้อมยังถ้าพร้อมครูจะบอกความลับข้อถัดไปแล้วนะคะ